รู้ไหมครับ ว่าทำไมจะต้องเรียน Train the Trainer กับ KCT Academy ท่านได้เรียนแล้ว สิ่งที่ท่านจะได้รับนั้นก็คือท่านจะเป็นวิทยากรมากกว่าคำว่ามืออาชีพ นั่นก็คือท่านจะได้เป็นวิทยากร ที่มีอาชีพเป็นวิทยากรนั่นเอง นั่นคือคอนเซ็ปต์ที่สำคัญของเหตุผลที่จะต้องเรียน ที่นี่ เดี๋ยวเรามาเรียนด้วยกันนะครับ ซึ่งมันมีคอนเซ็ปต์ในการเรียนรู้นั้น ของ KCT จะแตกต่างจากที่อื่น ตรงที่ว่าการเรียนนั้นหัวใจสำคัญเลย ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าอบรม หรือว่าผู้เข้าฟังสัมมนารวมไปจนถึงผู้ที่เข้าร่วมประชุม จะต้องมีส่วนร่วมกับวิทยากร ซึ่งวิทยากรก็จะต้องมีส่วนร่วมกับผู้เข้าประชุม มันเป็นคอนเซ็ปต์แล้วก็มีเคล็ดลับที่อยากจะบอกท่านอยู่ในคลาสนะครับ ซึ่งมันจะมี detail ในรายละเอียดว่าทำอย่างไรให้เขามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่เราได้ทำขึ้น หรือว่ากิจกรรมที่มีการบรรยายอบรมสัมมนาหรือว่าประชุม จะทำให้การประชุมนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ อย่างที่สอง ในการเข้าอบรมประชุมสัมมนาทุกครั้งจะต้องสนุกครับ การทำงานจะต้องสนุกครับ การประชุมจะต้องสนุก เพื่อที่จะได้มีไอเดียที่สร้างสรรค์มีความคิดที่บรรเจิดในการที่จะคิดวิเคราะห์ แยกแยะ หรือว่าในการที่จะพัฒนางานต่างๆ แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ช่วยกันค้นหาแนวทาง brainstorming วิเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นี่คือสไตล์ของ KCT Academy ครับ แล้วก็ 3 จะต้องมีความสุขกับการทำงานทุกครั้ง จะต้องมีความสุขกับการประชุมทุกครั้ง จะต้องมีความสุขกับ การจัดสัมมนา Team Building Walk Rally ต่างๆ ที่มีวิทยากรคนที่เป็นมืออาชีพ หรือว่ามีอาชีพเป็นวิทยากร ก็จะทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ แน่นอนครับ นั่นคือจะทำให้เกิดสิ่งดีๆ ขึ้นมามี ผลลัพธ์ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่มีความสุข การที่จะต้องทำกับการที่ทำด้วยความสุข มันย่อมได้รับผลออกมาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงใช่ไหมครับ และอย่างที่ 4 ที่จะขาดเสียไม่ได้ ในการเป็นวิทยากรที่มีอาชีพเป็นวิทยากรนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้เกิดการประชุมสัมมนาประชุมต่างๆ หรือว่าการที่จะทำให้การอบรมสัมมนามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั้น ทุกครั้งจะต้องได้รับผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ ทั้งวิทยากรทั้งผู้เข้าอบรมจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ จะต้องได้รับผลลัพธ์จากการที่เราจัดสัมมนาดังกล่าวนั้น ให้ได้ผลลัพธ์ของการคิดสร้างสรรค์ ความหมายนั้นก็คือการสร้างสรรค์จะต้องเกิดสิ่งใหม่ขึ้นเสมอ จะต้องเกิดสิ่งใหม่ขึ้นจะต้องเกิดนวัตกรรมขึ้นเสมอหลังจากการประชุมหรือว่าหลังจากที่เรามีการจัดอบรมสัมมนา team building walk rally หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่สำหรับคนที่เป็นวิทยากรมืออาชีพ อย่างที่สองที่จะได้จากการสร้างสรรค์เลย อยากให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนี่คือ KCT Style นะครับที่อยากให้ทุกคนได้รับผลลัพธ์นั่นก็คืองานทุกอย่างจะต้องพัฒนามากยิ่งขึ้น งานที่ดีอยู่แล้วเราพัฒนาให้มันล้ำมากยิ่งขึ้นให้มันดียิ่งขึ้นนี่เราเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ แล้วอบรมแล้วไม่ได้อะไรไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งก็เท่ากับว่าเราไม่ได้อบรมใช่ไหมครับฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่จะได้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ และอย่างสุดท้ายอยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าเมื่อไรที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วทั้งผู้เข้าอบรมและวิทยากร งานทุกอย่างจะต้องประสบความสำเร็จครับถึงแม้ไม่ประสบความสำเร็จแต่เราก็จะต้องได้เรียนรู้ตรงนั้นเพื่อให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้น หรืออย่างน้อยเราก็จะได้รับผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันนั้นนะครับให้รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากสิ่งที่มันล้มเหลวหรือจากสิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จเป็นเพราะว่าเรายังทำไม่เต็มที่ ถ้าหากเรายังทำไม่เต็มที่แสดงว่าเราทำได้ดีกว่านี้ใช่ไหมครับหรือเป็นเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วสิ่งนี้เรายังไม่มีความรู้สิ่งนี้เรายังไม่มีประสบการณ์เราก็สามารถที่จะทำให้ดียิ่งขึ้นเพิ่มมากขึ้นอีกได้ใช่ไหมครับ นี่คือการเรียนรู้ที่เรียกว่าความสำเร็จทุกอย่าง เราสามารถที่จะเอาบทเรียนตรงนั้นมาสร้างให้มันเป็นความสำเร็จได้ และนี่คือสไตล์ของ KCT อยากให้ทุกท่านมาเรียนด้วยกันนะครับจะต้องมีความสุขสนุกสนานและที่สำคัญเลยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์และที่สำคัญเลยทุกงานทุกงานที่เราได้ผ่านมือของวิทยากรแล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จ นะครับมีความสุขไปพร้อมๆกับการประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย Train the Trainer สไตล์ KCT จะไม่ซ้ำแบบใครนั่นคือทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมด้วยความเต็มใจ และอบรมอย่างมีความสุขครับสำหรับการเป็นวิทยากรที่มีอาชีพเป็นวิทยากรครับแล้วเจอกันในคลาสนะครับแล้วเจอกันในคลาสนะครับแล้วเจอกันในคลาสนะครับ <laughs> หัวหูตาไหล่แขนซ้ายแขนขวามีขาเอาไว้ยามเดินมีขาแขนขวาแขนซ้ายมีไหล่ตาหูและหัว ดูงามทั้งตัวยามเดินไปมาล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 า